สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลานะคะ ปล่อยสามสาวออกกินหญ้าแล้วค่ะ น้องอันไปดึงไหมลูก เอาไปอาบน้ำก่อน ถ้าเขาจะอาบ ถ้าไม่อาบก็เข้าสวนไผ่เราเลย ไปไปลูกไป สายละ เดี๋ยวเอาเขาไปเดินในสวนก่อน จะลงหรือเปล่าเนี่ย ดึงไปลูก พุ้น ดึงไปลงหนองก่อนเลย น้องอันอย่าให้เขาไปทำมะพร้าวลูก เอาไปแม่ ผู้ไปดึงเอาตัวนู้นนะ โอ้ย มะพร้าวแม่จะหักหมดแล้วนะ โอ้ ดื้อขนาดเลยเนาะ ไม่รู้จะอาบน้ำก่อนหรือเปล่า ถ้าอาบน้ำก็ให้เขาอาบก่อน มันร้อนเดี๋ยวเด้ อาบไหมนี่ ถ้าเพิ่นไม่อาบก็เข้าสวนเลยลูก เพิ่นไม่อาบแล้วเพิ่นยังไม่ได้กินหญ้า ไป เอาเข้าไปเลย จูงเข้าไปสวนไผ่ แต่สะดวกสบายเพราะว่าเขาไม่กินมันนะคะ ก็เลยง่าย โห ไม่ยอมนะคะ หัวหน้าแก๊งจะอาบน้ำแล้ว อีกนานถ้างั้นน่ะ โอ้โห รีบซะเลยนะคะ เพราะว่าร้อน เดี๋ยวเขาก็ลงลูก โอ้ ลุงเรืองกับสีสุขวิ่งลงน้ำเลยนะคะ ด่วน มั่งมีจะไม่ลงแล้วบ่ลูก โอ้ย รีบกินหญ้าจัง อาบน้ำเร็ว ลงอาบน้ำกับลูกเร็ว ไปเอาเสื่อมาปูลูก ตรงร่มนี่เรา แดดอ่อนก็ค่อยไปถอนกล้าดำนานะคะ ดำเฉพาะเช้ากับเย็น กลางวันไม่ดำ มันร้อน น้องอันปูเสื่อแล้วค่ะ โอ้ย สบายมาก เลี้ยงควาย นอนรอเลยคราวนี้เรา ฮะ เลี้ยงวัวยิ่งสบาย ไม่อาบน้ำใช่ไหมลูก แต่อันนี้อาบน้ำเรายิ่งสบายเลย มันอาบนานเด้อ เดี๋ยวเราก็ได้พักตรงนี้แหละ แต่แม่นั่นไม่ลงอาบเลยนะลูกเอ้ย แม่นี้ไม่ลงเลย น่าจะหิวอาหาร หิวหญ้า เพราะว่าให้ไปสองล้อแล้วก็ยังไม่อิ่มนะคะนี่ ให้เขาไปเดินออกกำลังกายอีก อาบไม่นานนะคะ เพราะว่าห่วงกินมากกว่าค่ะ เดี๋ยวให้ลูกชายเอาไปส่งสวนไผ่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะเฝ้ากับน้องอัน พ่อนิ่มเอาแก๊สไปเติมค่ะนะคะ เพราะว่าดังฟืนแล้วโอ้ใช้เวลานานค่ะ แก๊สหมดพอดีนะคะ ก็เลยให้ไปเติมแก๊ส โอ้รู้แล้วนะคะ แม่มั่งมีจะไปอาบลำห้วยเหมือนเดิม ไปลูกไป ก็คงนู่นแหละนะคะบ่ายโมงนู่นแหละหรือว่าประมาณเที่ยงนะคะ ถ้าร้อนนานๆเขาก็ จะมาเร็ว ไปลูกไป ตามไป โอ้น้องอันทำ <laughs> เอาเสือไปแม่บอกให้เอาล่มเดี๋ยวจะไม่เอา นี่แหละดีแบบอย่างนะคะ ทุกคนดีที่ไม่กินมัน แต่ข้าวนี่เขาชอบเอาไปรัดเลยลูกไปรัดเลย โอ้เขาเห็นหญ้าตรงนั้นเนาะ เห็นหญ้าเขียวน้องอันไปไล่มาลูกมา นี่นะคะสายแล้วรีบกิน มันกลัวน้องอันบ่ กลัวน้องอันทำเอาไอ้อะไรน่ะไปบังหัวน่ะมันจะตกใจล่ะ เออไปลูกไปลงไปสวนไผ่นู่น น่ามันกลัวน้องอันอีหลี ไปแม่รุ่งเรืองไป เออน้องอันเดินไปก่อนเลย ไปลูกไป เดี๋ยวไปอาบที่ห้วยก็ได้น้ำ โอ้ยท้องฟ้าวันนี้ทำไมแจ่มจังเลยนะคะเนี่ย แจ้งจางปางนะคะแดดมากเลยถ้าดำนาเนี่ยก็ไม่เหมาะเท่าไหร่เลยนะคะ ดำได้แต่เช้ากับเย็นเท่านั้นล่ะ ปีหน้าเราก็ไม่ปลูกใส่นะคะมัน เราก็จะให้เขากินตามสวนไผ่นี่แหละ โอ้ยยาเยอะมาก โอ้วิ่งไปกับลูกก็ได้ฮะนะ เขาจะไปกินที่ไหนนั่นน่ะ
ไปพอดีไป
ดึงเอาลูกดึงเอา
ย่าบักอันนะ
ตัวเล็กไม่เว้นไปกินมันหรอบ่ทั้งพุ่น เออให้มันกินเลยแถวนี้นะ เดี๋ยวไปไล่เอาตัวเล็กไปน้องอันถู ตัวน้อยน่ะ เออปล่อยเลยแถวนี้นะให้มันลงไปนู่นล่ะ เออดึงไปลูกดึงไป นี่นะคะไปเร็วมากเลยค่ะทุกคน อีกตัวยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ นี่นะคะ เข้ามากินในสวนเลย โอ้ แม่ลุงเรืองกินใบไผ่แล้วนะนั่น สีสุกินหญ้าอ่อนจังเลยนะลูก โอ้โห ยังไม่ แถวนี้น่าจะไม่ขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่ามีเครื่องตัดหญ้าสามเครื่องเลย ตัดทุกวัน จะไม่เกิดอยู่แล้วล่ะ นี่นะคะ แม่มั่งมี อาบไหมลูก อาบไหม ลึกอยู่นะ แต่ไม่มีหินหรอก อาบแล้ว ยังไม่ได้อาบ เพื่อนยังมาอาบตรงนี้ นี่ อย่าลงไปลึกเด้อ ข้างหน้ามีหินด้วยนะลูก โอ้ เร่งมาเลยนะคะนู่น แม่ลุงเรือง น้องอัน เพื่อนรู้จักทางไปอยู่บ่แม่ลุงเรืองนะ โอ้ย บุน้ำไปละเนาะบัดนี้ อ้าว บุไป เออ อาบตรงนั้นแหละเจ้าไหน ไม่ต้องข้ามมาหรอก โอ้ เดี๋ยวเพิ่นจะตำหินอยู่หรอก มันมีหินเยอะได้แถวนั้นนะ โอ้ เพิ่นก็ลัดมาตรงนี้ <laughs> จะเลาะไปไหน จะเลาะไปไหน มันไม่มีโคลนหรอก เอาขึ้นแล้ว <laughs> ดูน้องอันไม่ชอบเลยนะ มันไม่มีโคลนให้เขานะ มันมีดินทรายตรงนี้นะ ไปกินหญ้ารอไปลูกไป หรือว่าปิงจับแล้วบ่ ขึ้นเร็วมากเลยนะนี่ เห็นพ่อนิ่มบอกว่าถ้างั้นก็มีปิง ถ้ามันขึ้นเร็วแบบนี้นะ ดูแม่ลุงเรืองเอ็ดทำ FC โอ้ย ชอบมากที่เป็นโคลนแบบนี้นะ ถ้าไม่ใช่โคลนเขาไม่เอา อ้วนออกนะอ้วน เขาขึ้นแล้วนะ น้องอันจะเอาเสื่อมานั่งได้นั่งหรือยังลูก ก็เห็นวิ่งตามตูดสามสาวอยู่นี่ยังไม่ได้นั่งหรอก ออกใหม่แล้วโอ้โห ไม่ได้อยู่สุขเลยนะคะ FC วิ่ง กินนะกินนะ ถ้าไม่กินเดี๋ยวเข้าคอกเด้อ สามคนแล้วนี่เลี้ยงวันนี้ ถ้าคนเดียวนี่ห้ามเอาออกมาเลย เอาไม่อยู่แน่ ไปกลับไปเลย ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็ลัดเอา อาบน้ำแล้วเขาก็คงอยู่แล้วล่ะคราวนี้นะ เมื่อกี้นี้ยังไม่ได้อาบน้ำ กินหญ้าเด้อ กินหญ้าเด้อ น้องอันรองเท้าลูกอยู่ไหน อ๋อเอาไว้ในเสื่อแต่ไม่ได้นั่ง <laughs> เดินเท้าเปล่าเลยนะคะ ตอนนี้ เอาเสื่อมาว่าจะได้นั่ง ไม่ได้นั่งเลยนะคะ ดื้อมากนะคะ ทุกคน น้องอันไปทำอะไรลูก ฮะ ไม่เป็นไรให้มันไปเลยมาให้ลงไปนานู่นแหละเพราะว่ามันยังไม่ได้ดำอันนี้นะ เดี๋ยวเราเอาเสื่อไปรัดตรงนู้นหนูน้องอันนะไปรัดไว้รอเลยนู่น ข้างหน้า อันนี้ไปสีแล้วมันจะหักอีกแล้วนี่ อ้าวอันนั้นขุดอะไรลูก โอ้ยอัน นี่นะคะ FC โอ้ยวันนี้ เอาออกสาย เพื่อนก็เลยอารมณ์เสียนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ